สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นที่เคารพรักครับผมพบกับต้อมแทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ที่ตั้งร้านอยู่ตรงข้ามอนามัยบ้านพระหมู่หกตำบลมะเริงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาวันนี้มีรถไถเข้าใหม่นะครับราคาพิเศษเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขึ้นไปนะครับผม สองหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นไปรถทุกคันนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนะครับไปเริ่มคันแรกกันเลยนะครับสำหรับราคาโปรโมชั่น คันนี้มิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิตีมาในแบรนด์ซูซูนะครับมิตซู เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ คันนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ รถตัวเปล่านะครับยางดี ยางดีเบาะดีนะครับผม อันนี้ไม่มีอุปกรณ์นะครับ มิตซูบิชิ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ทุกคันแถมแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับตัวนี้สีเดิมสีดี ครับสีดีคันนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นคันถัดมาชิบาอุระนะครับชิบาอุระ เอส ดี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คันนี้โปรโมชั่นเช่นกัน สองหมื่นเก้าพัน บาท สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเพลาเดียวไม่มีอุปกรณ์เช่นกันนะครับยางดีสี่เส้น ตัวนี้สีไม่สวยแต่เครื่องดีนะครับผมเครื่องดีระบบดี ชิบาอุระ เอส ดี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะครับรถตัวเปล่านะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทมี สองหมื่นเก้าพัน บาทสองคันนะครับผมตัว มิตซู เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ กับชิบาอุระ เอส ดี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท มาดูคูโบต้ากันบ้างนะครับคูโบต้า แซด แอล หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ แซด แอล หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คันนี้มีโรตารี่พรวนดินให้ด้วยนะครับโรตารี่พรวนดิน ตัวนี้ราคา สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับพร้อมโรตารี่ สี่หมื่นสองพัน บาทสีไม่สวยแต่เครื่องดี คันนี้สีไม่สวยนะครับแต่เครื่องดีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสองสูบ นะครับ แอล หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ สีไม่สวยนะครับชั่วโมงตัวนี้ไมล์ขาดนะครับไมล์ขาดที่สี่ร้อยแปดสิบหกชั่วโมงนะครับตัว เบาะนั่งนะครับผูนิดนึง รุ่นนี้มี <coughs> แขนหลังเรียบร้อยนะครับมีแขนหลังเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คูโบต้า แซด แอล หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คันนี้ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทพร้อมโรตารี่พรวนดิน มาอีกคันนะครับผม แอล หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง คูโบต้าเช่นเดิม แอล หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ครับตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ไม่มีโรตารี่ นะครับยางใหม่ยางหลังใหม่สองเส้นนะครับผมยางหลังใหม่สองเส้น ยางหลังใหม่สองเส้นนะครับตัวนี้เบาะดีนะครับ คันนี้ไม่ใช้ได้นะครับผมอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสองชั่วโมงครับสามร้อยเก้าสิบสองชั่วโมง คันนี้สองสูบสิบห้าแรงราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท แซด แอล หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ตัวถัดมายังอยู่ที่ตัวเล็กอยู่นะครับ Kubota บี เจ็ดพัน อี บี เจ็ดพัน อี ตัวนี้เพลาเดียวพร้อมโรตารี่พรวนดิน คันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทยางดีครับยางหลังดี โรตารี่ด้วยนะครับผมโรตารี่ด้วยตัวนี้นะครับ คันนี้กว้างไม่ไม่ถึงหนึ่งเมตรนะครับเก้าสิบห้าเซน คูโบต้า บี เจ็ดพัน อี บี เจ็ดพัน ก็คือสิบสามแรงนะครับสิบสามแรง เพลาเดียวนะครับขับเคลื่อนล้อหลังล้อหลังขยับได้ล้อหลังขยับได้นะครับเบาะดีนะครับตัวนี้เป็นเบาะเหล็ก คันนี้นะฮะก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวถัดมานะครับผมยันมา วาย เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คันนี้สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวเปล่านะครับคันนี้ราคาพิเศษ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ครับรถดีเซลสองสูบสิบห้าแรงนะครับผมยันมา วาย เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับสิบห้าแรงยางพอใช้ได้ทั้งสี่เส้นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ ตัวนี้มีเบาะขาดนะครับผม คันนี้รถตัวเปล่าครับรถตัวเปล่าไม่มีอุปกรณ์นะครับสำหรับยันมา วาย เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับคันนี้ สี่หมื่น เก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรถขับเคลื่อนสี่ล้อ คันถัดมาจะเป็น อิเซกินะครับ อิเซกิ ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมขับเคลื่อนสองล้อรถเพลาเดียว ขับยางดีพอใช้ได้ทั้งสี่เส้นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทรถตัวเปล่านะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ Isuzu นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu สองสูบนะครับผมสิบหกแรงม้านะครับ นี่นะครับ แขนหลังมีนะครับตัวนี้แขนหลังมีแล้วก็ตัว หูลากสำหรับลากเทรลเลอร์มีนะครับผมสำหรับ Iseki ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาท มาดูรุ่นใหม่บ้างนะครับผมรุ่นใหม่บ้างเริ่มต้นที่ Kubota Este ครับรุ่นนิยม Este เอ หนึ่งเจ็ด นะครับ Este เอ หนึ่งเจ็ด คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินแต่โรตารี่ยังไม่ได้ใส่นะครับ Este เอ หนึ่งเจ็ด พร้อมโรตารี่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาท นี่นะครับสีสวยสีเดิมแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามสูบสิบเจ็ดแรงม้านะครับผมคันนี้ใช้งานมาหนึ่งร้อยสี่สิบสามชั่วโมง ครับรุ่นนี้มีแขนหลังเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ Este เอ หนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งแสนกับอีก ห้าพัน บาทนะครับผม หนึ่งแสนห้าพัน บาท คันที่สองนะครับผมคูโบต้าเอสเต้เช่นเดิมนะครับ Este เอ หนึ่งเจ็ด รุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันคันนี้มีตัวครอบไฟแตกนิดนึงนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสามสูบสิบเจ็ดแรง คันนี้ไม่มีอุปกรณ์นะครับผมคันนี้ไม่มีโรตารี่มานะครับตัวนี้ เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับรถตัวเปล่าไม่มีอุปกรณ์ เอ สิบเจ็ด เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับเบาะดียางดีนะครับยางหลังดีเบาะดี คันนี้แปดร้อยเก้าสิบสามชั่วโมงใช้งานมาแปดร้อยเก้าสิบสามชั่วโมง นี่นะครับ เอส เอ หนึ่งเจ็ด ตัวเปล่า เก้าหมื่นหกพัน เอส เอ หนึ่งเจ็ด บวกโรตารี่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ยังอยู่ที่คูโบต้าเอสเตครับซีรีส์เอสเต เอ หนึ่งห้าห้า สิบห้าแรงเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบยางดีสี่เส้นคันนี้พร้อมกับโรตารี่ เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นสามพัน บาท ตัวนี้ มีสีถลอกนิดนึงนะครับผมจากการขนย้ายนะครับตัวนี้ ทับกันมาในตู้นิดนึงนะครับผม ตัวนี้ เก้าหมื่นสามพัน บาทรถพร้อมโรตารี่นะครับยางดีทั้งสี่เส้นเบาะดี นะครับผมดูชั่วโมงใช้งาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เอ หนึ่งห้าห้า อีกหนึ่งคันนะครับ เอ หนึ่งห้าห้า อีกหนึ่งคัน คูโบต้า เอส เอ หนึ่งห้าห้า คันที่สองนะครับผมพร้อมโรตารี่พรดินราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้ราคาต่างกัน สองพัน เพราะว่าสีสวยกว่านิดนึงนะครับ เอส เอ หนึ่งห้าห้า ยางดีเช่นกันครับยางดีทั้งสี่เส้น มีโรตารี่ด้วยนะครับคันนี้ใช้งานมาสามร้อย หกสิบชั่วโมงนะครับสามร้อยหกสิบชั่วโมงนะครับ ด้านหลังมีแขนนะครับผมเอส เอ ด้านหลังจะมีแขนลากแล้วนะครับยางดีตัวนี้ยางดีนะครับ ตัวนี้โรตารี่ยังไม่ได้ใส่นะครับผมยังไม่ได้ใส่พอดีรถเพิ่งมานะครับรถเพิ่งมา มาทำรีวิวให้ดูกันก่อนนะครับผม มาถึงเอเต้ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเอเต้ เอ สิบห้า นะครับคูโบต้าเอสเต้ เอ หนึ่งห้า พร้อมโรตารี่เหมือนกันนะครับตัวนี้ยางหน้ามีแตกรายงานนิดนึงนะครับยางหลังดี ราคาเหมือนเดิมครับราคาเดียวกัน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับเอเต้ เอ สิบห้า พร้อมโรตารี่พรวนดินคันนี้สีสวย นะครับสีสวยเบาะดีครับชั่วโมงใช้งาน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ชั่วโมง ครับหนึ่งหกเจ็ดหกนะครับดูด้านหลังกันบ้างนะครับ เอเต้จะมีแขนแล้วนะครับผมเอเต้ เอ สิบสี่ เอ สิบห้า ขึ้นไปก็ขอไป เอ สิบห้า ขึ้นไปจะมี เอ สิบสาม สิบสี่ จะไม่มีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมแถมแบตเตอรี่ใหม่ครับยังไม่รวมค่าขนส่งส่งได้ทั่วไทยค่าส่งตามระยะทางนะครับ คันถัดมาจะเป็นอิเซกินะครับอิเซกิ ที เอ็ม หนึ่งห้า หนึ่งห้า สิบห้าแรงเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบคันนี้มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน เช่นเดิมนะครับผมเช่นเดิมยางดีสี่เส้นนะครับยางดีสี่เส้นคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถพร้อมโรตารี่นะครับ นี่นะครับมาดูชั่วโมงการใช้งานนะครับผม ตัวนี้สองร้อยหกสิบหกชั่วโมงนะครับผมสองหกหกนะ รุ่นนี้ไม่มีแขนนะครับ ที เอ็ม หนึ่งห้า ยังไม่มีแขนนะครับเพิ่มเติมแขนได้ครับ แขนลากชุดละ หกพัน บาทนะครับผมสำหรับรถไถเล็ก นะครับ เติมแขนได้ทุกคันนะครับผมแขนลากชุดละ หกพัน บาทนะครับกรณีที่เอาไปใส่ตัดหญ้าใส่ผานเพิ่มเติมนะครับ ตัวถัดมาครับข้ามมาสีแดงบ้างครับสีแดงยันมา ตัวนี้ เค อี สามสิบ เค อี สามสิบ สามสิบ ก็คือสิบสามแรงครับสิบสามแรง เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบสิบสามแรงม้าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ยันมา เค อี สามสิบ มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท มี roll bar กันคว่ำให้ด้วยนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทยางดีทั้งสี่เส้น ตัวนี้เจ็ดร้อยสิบหกชั่วโมงนะครับยันมา เค อี สามสิบ นะครับผมตัวนี้ไม่มีแขนลากนะครับผมแต่ว่าติดโรตารี่มาทำแขนเช่นเดิมครับเพิ่มไปอีก หกพัน บาทนะครับ ถัดมานะครับผมยังอยู่ที่สีแดงครับสีแดงยันมา ยันมาคันนี้ เค อี สาม ครับ เค อี สาม สิบสามจุดห้า แรงม้าตัวรถมาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับผมคันนี้กว้างไม่ถึงหนึ่งเมตร กว้างโดยประมาณเก้าสิบห้าเซนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ เค อี สาม มาดูชั่วโมงใช้งานนะครับแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดชั่วโมง ตัวนี้ยางมีแตกลายงาทั้งสี่เส้นนะครับยางมีแตกลายงานี่นะครับแต่ว่าสีสวยครับสีสวย นี่นะครับยันมา เค อี สาม ดูรอบคันนะครับผม เค อี สาม สิบสามจุดห้า แรงม้า ตัวนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมโรตารี่พรวนดิน ถัดมาตัวเล็กอีกหนึ่งตัวนะครับยันมา เค อี สอง สิบสองจุดห้า แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบนะครับพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับความกว้างไม่ถึงหนึ่งเมตรเช่นเดิม อันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ เค อี สอง ยันมา เค อี สอง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทรถพร้อมโรตารี่นะครับ รถใช้งานมาสี่ร้อยขออภัยห้าร้อยสี่สิบสี่ชั่วโมงครับห้าร้อยสี่สิบสี่ชั่วโมง พาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ยางดีนะครับผมด้านด้านหลังยางดียางหลังดีครับล้อหลังขยับได้ ครับล้อหน้ามีแตกลายงาหน่อยนึงนะครับ เค อี สอง เครื่องสามสูบ สิบสองจุดห้า แรงม้าราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คันถัดมานะครับผมจะเป็นยันมา เอฟ หนึ่งสี่ห้า สิบสี่จุดห้า แรงม้าพร้อมโรตารี่พรวนดินคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับยาง มีแตกลายงานิดนึงนะครับผมยางหลังดีนะครับ ตัวหุ้มเบาะมีขาดนะครับผมรถใช้งานมาแปดร้อยสิบเก้าชั่วโมง อันนี้มาพร้อมกับโรตารี่ขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซน นี่นะครับ เอฟ หนึ่งสี่ห้า เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมานะครับไปเร็วกันนิดนึงนะครับผมสำหรับคันนี้ ยันมา เอฟ สิบห้า ดี เอฟ สิบห้า ดี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบสิบห้าแรงม้า ครับยางหน้าแตกลายงายางหลังดีนะครับคันนี้พร้อมโรตารี่พรวนดิน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะ หกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้นะครับ หกหมื่นเก้าพัน ครับยางแตกลายงานะครับผมแต่ยางหลังดีหน้าแตกลายงายางหลังดี นะครับผมแปดร้อยเก้าสิบห้าชั่วโมงโรตารี่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ตัวนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท มาดูสีฟ้ากันบ้างสีฟ้าฮิโนโมโต ฮิโนโมโต อี ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแรงเพลาเดียวเครื่องยนต์ดีเซลสองสูบพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเครื่องดีเกียร์ดีแต่สีไม่สวยนะครับสีไม่สวยสีด้านฝากระโปรงลอกนะครับแต่ไม่ผุครับลอกแต่ไม่ผุนี่นะครับ อันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวถัดมานะครับฮิโนโมโต อี ยี่สิบห้า เช่นเดิมเช่นเคย เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้สีสวย พร้อมกับโรตารี่พรวนดินฮิโนโมโต อี ยี่สิบห้า คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทดูชั่วโมงนิดนึงก็ได้นะครับคันนี้ ตัวนี้ สองพัน ชั่วโมงนะครับ สองพัน ชั่วโมง นี่นะครับ อี ยี่สิบห้า นะครับสีเดิมนะครับตัวนี้สีเดิมนะครับเจ้าของเก่าเก็บดี เก็บอยู่ในโกดังที่ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ อี ยี่สิบห้า พร้อมกับโรตารี่พรวนดิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูฮิโนโมโตอีกหนึ่งคันนะครับฮิโนโมโตอีกหนึ่งคันคันนี้ อี ยี่สิบสาม ฮิโน อี สองสาม นะครับตัวนี้นิยมในไทยนะครับแถวลพบุรีเพชรบูรณ์ใช้เยอะปากช่อง นี่นะครับ อี สองสาม คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทหกหมื่นเก้าพัน บาทรถตัวเปล่านะครับคันนี้ตัวเปล่า อันนี้คานเหลี่ยมหัวฉีดเฉียงนะครับผมฮิโนโมโต อี สองสาม คานเหลี่ยมหัวฉีดเฉียงนะครับ ตัวนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทรถยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ถัดมานะครับผมถัดมา พิโกโล ที พี ซี สองหนึ่งสามนะครับยี่สิบเอ็ดแรงรถล้อแท็กคันนี้ตัวเปล่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทรถไม่มีอุปกรณ์นะครับผมรถล้อแท็กลงนาลงน้ำได้นะครับตัวนี้ ตัวถัดมายันมา เค อี สี่ สิบสี่จุดห้า แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบพร้อมกับโรตารี่พรวนดินราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทยันมา เค อี สี่ ยางหลังดียางหน้าแตกลายงานนะครับผมสีไม่ค่อยสวยแต่เครื่องดีเกียร์ดีนะครับสำหรับคันนี้ ตัวรถใช้งานมาเพียงแค่เจ็ดร้อยสิบสี่ชั่วโมงนะครับผมโรตารี่หนึ่งร้อยยี่สิบเซน อันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ตัวถัดมานะครับถัดมาจะเป็นคูโบต้า บี หนึ่งหก คูโบต้า บี หนึ่งหก มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับยางหลังดียางหน้าแตกลายงาคันนี้สามสูบสิบหกแรงราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับตัวนี้เป็นดีเซลสามสูบนะครับ คันถัดมาจะเป็นคูโบต้า แซด บี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ รถเพลาเดียวพร้อมโรตารี่เครื่องยนต์สามสูบเช่นกันนะครับ คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท โรตารี่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าจำไม่ผิดครับตัวที่หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่นะครับ หนา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเก้าร้อยกว่าชั่วโมงครับรถเก้าร้อยกว่าชั่วโมง แซด บี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หาถัดมาจะเป็นอิเซกินะครับอิเซกิสีน้ำเงินตัวนี้เป็นแลนด์โฮปหนึ่งสี่เจ็ดขับเคลื่อนสี่ล้อยางดีสี่เส้นเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบแต่ว่าสี ฝากระโปรงไม่ค่อยสวยนะครับผมสีฝากระโปรงไม่ค่อยสวยคันนี้มาพร้อมกับโรตารี่ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโรตารี่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ โรตารี่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ รถใช้งานมา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ชั่วโมงแลนด์โฮปหนึ่งสี่เจ็ดราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวถัดมานะครับยังอยู่ที่แลนด์โฮปอยู่นะครับแลนด์โฮปหนึ่งห้าเจ็ดแต่ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อ รถเพลาเดียวตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับรถเพลาเดียว อิเซกิแลนด์โฮปหนึ่งห้าเจ็ดนะครับพร้อมกับโรตารี่พรวนดินอันนี้เพลาเดียวนะครับผมเพลาเดียว ยางดีสี่เส้นนะครับยางดีทั้งสี่เส้น เบาะดีนะครับผมเบาะดี รถแปดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับโรตารี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับโรตารี่เมตรยี่สิบ นี่นะครับ ด้านหลังมีล้อประคองโรตารี่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ห้าหมื่นเก้าพันนะครับห้าหมื่นเก้าพันอิเซกิแลนด์โฮปหนึ่งห้าเจ็ดนะครับห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ถัดมาจะเป็นฮิโนโมโต้ครับฮิโนโมโต้ อี สองสามศูนย์สอง ยี่สิบสามแรง เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบครับตัวนี้เป็นสามสูบแล้วนะครับสามสูบ ยี่สิบสามแรงม้าพร้อมกับ อ๋ออันนี้ตัวเปล่าครับขออภัยฮิโนโมโต้ อี สองสามศูนย์สอง อันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวถัดมานะครับผมตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นยันมา เอฟ หนึ่งหกห้า เอฟ หนึ่งหกห้า มีโรตารี่นะครับคันนี้มาพร้อมกับโรตารี่พอดีราคาพิเศษนะครับ เอฟ หนึ่งหกห้า ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน ยางหลังดี ยางหน้าดีนะครับผมยางดีสี่เส้นแต่สีไม่สวยนะครับผมสีไม่สวย นี่นะครับสีไม่สวยรถ เก้าร้อยแปดสิบหกชั่วโมงครับเครื่องใช้ได้นะครับเครื่องใช้ได้เครื่องเกียร์ใช้ได้แต่ว่าสีไม่สวย นะครับผมยางหลังด้านขวามีแตกลายงานะครับตามร่องนะครับ เอฟ หนึ่งหกห้า พร้อมกับโรตารี่พรวนดินคันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคาพิเศษ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูแถวหลังครับแถวหลังนะครับ พิกโกโลครับ ที ซี หนึ่งสาม อันนี้รถตัวเล็กนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน ยันมา เค อี สาม ครับยันมา เค อี สาม ตัวเปล่านะครับสีฟ้าคันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทสามสูบนะครับผม อิเซกิแลนด์ลีดเดอร์สองหนึ่งศูนย์นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทรถตัวเปล่าไม่มีอุปกรณ์นะครับ อิเซกิ ที เค สี่หก ครับสี่สิบหกแรงรถตัวเปล่าพร้อมตู้แอร์แอร์เย็นนะครับคันนี้ สองแสนหกหมื่น บาท คันสีเหลืองคันใหญ่ครับโมลุกะโมลุกะ เอ็ม เค หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยแรงม้าพร้อมใบดันหน้ารถล้อแท็กคันนี้ สามแสนเก้าหมื่น บาทครับราคาลงนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับอีเซเอาขออภัยครับ เอ็ม เค หนึ่งร้อยครับ โมลุกะ เอ็ม เค หนึ่งร้อยนะครับผมเป็นเครื่องฮีโน่ เครื่องฮีโน่ ดับเบิลยู โอ ซี ซี นะครับผมรหัสเขาสี่สูบครับตัวนี้หนึ่งร้อยแรงนะครับหัวล้อแท็กแท็กดีนะครับผมพร้อมใบดันหน้าโมลุกะ เอ็ม เค หนึ่งร้อยราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์อุปกรณ์ก็จะมีผานขุดมันนะครับผานขุดมัน <coughs> สำหรับรถสามสิบแรงขึ้นไปนะครับผมตัวตัดหญ้า ตัวตัดหญ้าเมตรยี่สิบ สองหมื่นสามพัน บาทพร้อมยอยนะครับผมตัวตัดหญ้าหนึ่งเมตร หนึ่งเมตร สองหมื่นหนึ่งพัน บาทพร้อมยอยนะครับตัวตัดหญ้าแปดสิบเซนนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมเพลาปั่นนะครับ แล้วก็ตัวผานนะครับผานไถผานสาม ผานสามสำหรับรถไถเล็ก ชุดละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ เนี่ยอุปกรณ์นะครับผมคร่าวๆชุดใบดันนะครับใบดันติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับชุดละ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับรถไถเล็กนะครับ นี่นะครับ เหลืออีก สองสามคันนะครับผมตัวนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดี ที นะครับผมตัวเปล่าราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทสี่สูบนะครับตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ถัดมาจะเป็น อิซากิ ที เอส สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ สามสิบเอ็ดแรงพวงมาลัย power ตัวเปล่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ยันมานะครับยันมา เอฟ ยี่สิบ เอฟ ยี่สิบ ตัวเปล่านะครับคันนี้ตัวเปล่า เจ็ดหมื่น บาทนะครับผม เอฟ ยี่สิบ ตัวเปล่า เจ็ดหมื่น บาทยี่สิบแรงเครื่องยนต์สามสูบ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นอิซากิ ที เค ยี่สิบห้า พร้อมตัวตัก พร้อมชุดตักนะครับผมพวงมาลัย power เกียร์ shuttle สิบหก เกียร์เดินหน้าสิบหก เกียร์ถอย คันนี้ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ สองแสนสองหมื่น บาท ก็เป็น สินค้านะครับรถไถ ประจำวันนี้นะครับผมเดือนมิถุนายนนี้นะครับ นี่นะครับ เกือบสี่สิบคันนะครับผมเกือบสี่สิบคัน ท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ที่ตั้งร้านอยู่ตรงข้ามอนามัยบ้านพระหมู่หกตำบลมะเริงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับมาไม่ถูกมาไม่เจอหาไม่พบนะครับโทรมาก่อน ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ